สวัสดีครับมีรักนักสู้วิชาของปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ ก็วันนี้ก็ช้าหน่อยนะครับ ก็ภารกิจหลายอย่างนะครับแล้วก็น้ำหนักเพื่อความชัวร์ นะครับ เราก็มาช้ากันนิดนึงนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นนิมิตสำหรับวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีครับนักกีฬาของเรา รวมถึงท่านผู้ชมก็จะได้เข้าไปชมนะครับ เข้าไปชมนี่ก็ไม่ใช่ว่าเข้าไปชมได้หมดนะครับก็ ประมาณครึ่งนึงนะ เว้นระยะห่างนะครับ เว้นระยะห่างกันนะครับก็เข้าไปได้นะครับวันนี้ ก็ ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละเริ่มเข้าไปได้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับศึกมวยมันวันศุกร์นู่นแหละครับนะ มาวันนี้ก็เข้าไปได้อีกพรุ่งนี้ก็เข้าไปได้อีกนะครับนะก็ยังไม่แน่ใจอ่ะพรุ่งนี้ช่อง7ไม่รู้จะยังไงนะครับนะ ก็รอดูพรุ่งนี้นะครับว่าช่อง7เขาจะอนุญาตหรือไม่นะครับ สำหรับหมัดมวยวันนี้นะครับ น้ำหนักเนื้อตัวนี่ไกลสุดก็คงจะเป็นเจ้าชัยโยนะ 1.2 นะครับลดนี่โอ้โหลดไม่รู้กี่ครั้งเลยครับ2 ครั้ง 3 ครั้งเลยทีเดียว ไกลสุดวันนี้นะครับเจ้าชัยโยชิงที่3มวยรอบม้าบินครั้งที่7นะครับคู่แรกเลย เปิดหัวคู่แรกเลยคงจะลำบากนะครับนะ 1.2 เนี่ยลดนานเหลือเกิน นะครับ ส่วน คู่อื่นก็ ธรรมดาครับ ธรรมดานะครับ ก็คงจะเป็นนี่แหละไกลสุดของวันนี้ก็เป็นใจชัยโยนี่แหละ 1.2 นะครับ แล้วก็คู่4นี่ก็มาแทน เจ้าซูเปอร์เล็กเนี่ยถอนออกไป เอาเจ้าหนุ่มสุรินทร์ชอเจตวีนานะครับมาเข้าเป็นแทนนะครับ เจ้าหนุ่มสุรินทร์นี่ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ซ้อมนะ มันซ้อมต่อเนื่องนะครับนะ มันซ้อมอยู่นะครับซ้อมรอรายการอยู่นะครับ ก็อย่าประมาทอย่าชะล่าใจนะครับ ก่อนจะนำเรียนก็ฝากถึงได้เลยครับสโบเบ็ด359ครับนะเว็บแทงมวยออนไลน์ครับเดี๋ยวสเต็ปออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวเลยนะครับการเงินมั่นคงถาวรครับเบิกถอนได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ สนใจก็ add เข้าไปนะครับที่แอดนำหน้า @359 SBOVT นะครับตามป้ายนะครับนะ ตามป้ายเลยนะครับ วันนี้แต่งตัวไม่สุภาพครับก็เพิ่งนี่ครับกลัวไม่ทันก็นี่ไปก่อนนะครับ ไปกันเลยคู่แรกนะครับ ชิงที่3ครับมวยรอบม้าบิน คู่แรกนะครับ110 ปอนด์ชัยโยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับมาเกิน 1.2 ครับวันนี้23 ปีมวยขวาจากบุรีรัมย์ครับรุ่นพี่นะครับล่าสุดก็แพ้เจ้าสแกงามมานะครับ รถหวยนะครับวันนี้หวยมากเลยนะครับ หนักใจเลยวันนี้ หนักใจแทนเจ้าชัยโยเหลือเกินนะครับส่วนเจ้าทัพหน้านี่มักจุด4ก็ลดครั้งเดียวก็ผ่านนะครับ รุ่นน้อง22 ปีนะครับทัพหน้าสอวิถาเดิมแหละนะครับหมูปิ้งอะไรจุงเบย มวยซ้ายจากชัยนาทนะครับ ล่าสุดก็ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะเจ้าดินระเบิดปอบุรพานะครับ ล่าสุดก็ไปแพ้เจ้าบรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชรัตน์ ศิลลักษณ์มวยไทยครับแพ้น็อกเลยนะครับ มวยคู่นี้นะครับมามองตรงที่ว่าเจ้าชัยโยนะมันลดเนี่ยลดหวยหายเหลือเกินเนี่ยออกรองไหมครับออกรองไปเหมือนเดิมแหละนะออกรองครับออกรองไปที่เจ้าทัพหน้าเหมือนเดิมนะครับ ถ้าลดเยอะๆอย่างนี้ก็ ขอกลับลำเลยนะครับนะคลิปแรกผมชอบชัยโยนิดๆนะ กลับลำมาออกรองนะครับทำการซื้อขายครับนะคู่นี้ทำการซื้อขาย มาถึงคู่ชิงที่หนึ่งครับมวยรอบม้าบินครั้งที่7นะครับสแกงามจิตเมืองนนท์20 ปีมวยขวาจากเพชรบูรณ์นะครับดีกีก็แชมป์อ้อมน้อย เจ้าบรรลือฤทธิ์ก็แชมป์อ้อมน้อยเหมือนกันไอ้บรรลือฤทธิ์นี่มันแชมป์108 ปอนด์นะ แชมป์อ้อมน้อยมันทั้งคู่ได้แชมป์มาแล้วคนละเส้นนะบรรลือฤทธิ์สแกงามก็ได้แชมป์มาแล้ว ล่าสุดก็ชนะชัยโยเพชรอินเดียอะคาเดมี่นะครับชนะเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ดิม นะครับ เมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานนี่ก็โอ้โหไอ้เพชรอนุวัฒน์หักปากกาเซียน ไอ้เทพลิขิตมันไปพลาดนะครับพลาดโดนศอกนะครับล่วงไปตามๆกันครับล่วงเลยเนรนาดเลยเมื่อวานนี่ไม่เป็นท่าเลยนะครับ โอ้เก็บใจเทพลิขิต ส่วนเจ้าบรรลือฤทธิ์ศิษย์ศิลักษ์มวยไทยเนี่ยก็รุ่นพี่23 ปี เจ้าเทวฤทธิ์เดอะเบสอุดรเดิมอ่ะ ก็ซ้อมอยู่เดชรัตน์นะ ซ้อมอยู่เดชรัตน์นะครับ23 ปีซ้ายจากสกลนะครับ ศิริลักษณ์มวยไทยครับทีมงานเฮียมาน้อยนะครับเกินไปจุด4นะครับก็ลด2ช็อต นะ ลดไป2ช็อตเหมือนกันนะบรรลือฤทธิ์นะ แต่เจ้าสแกงามนี่มา ไอ้รถตู้มาพร้อมกับเจ้าเพชรสมจิตนะครับก็ เหมือนนัดกันมานะครับเจ้าเพชรสมจิตขาดอีกด้วยซ้ำนะครับ ก็ขึ้นรถตู้กลับสำนักไปแล้วนะครับ ส่วนเจ้าบรรลือฤทธิ์นี่ ล่าสุดก็ชนะน้องแคมป์สวนอาหารปีกไม้นะครับ ตามสคริปต์แรกนะครับนะ ยาวๆนะครับ1 2 3นี่ก็เป็นแดนอันตราย ถ้าเลย2 3ไปแล้วก็จัดยาวไปเลยสแกงามนะครับจัดยาวไปเลยสแกงามนะครับ ชอบที่สแกงามครับคู่ที่2ชิงที่1เนี่ย นะ ส่วนคู่เอกครับ114 ปอนด์นะครับเพชรสมจิตจิตเมืองนนท์หรือว่าเพชรนรินทร์ปอเป็กโก้ นะ22 ปีขวาจากสุราษฎร์นะครับ พบกับเจ้าโชคพันล้านนะครับพีเคแสนชัยนะครับหรือว่าเจ้าเชิดโชคเพิงฤทธิ์ หรือว่าเจ้าปังตอเดิมเนี่ยปังตอพอหลักบุญ คู่นี้เคยต่อยกันมานะเมื่อก่อนนะ เคยต่อยกันมานานแล้วล่ะ2 ปีแล้ว นะในการชิงแชมป์115 ปอนด์แมตช์นั้นนะครับ ก็เป็นฝ่ายเจ้าโชคพันล้านนะครับหรือว่าเจ้าปังตอนี่ชนะไปนะครับ ชนะกันแบบดูแล้วก็ ขาดนิดๆนะครับขาดยก4ยก5นะครับ เจ้าเพชรสมจิตนี่22 ปีจากสุราษฎร์นะ ก็ล่าสุดก็ไปแพ้เพชรสมหมายสสมหมายนะครับ ส่วนเจ้าบังตอเนี่ยหรือว่าเจ้าโชคเพิงฤทธิ์โชคเพิงล้านโชคพันล้านรายนี้นะครับ ก็ ห่างหายไปนานนะครับ ห่างหายไปนานเหลือเกินนะครับโอ้โหนานซะจน โอ้หลายปีเหมือนกันนะครับตั้งแต่ต่อยกันชนะเจ้าเพชรสมจิตมานู่นละมั้ง ก็ห่างหายไปนานนะเพชรโชคพันล้านหรือว่าปังตอเนี่ยนะ มาก็ แม่มวยคู่นี้นะ ไอ้โชคพันล้านมันได้ใหญ่เกินนะสูงลอยกว่าเยอะเลยนะบอกไว้ก่อนนะ แล้วก็เคยชนะมาแบบขาดด้วยขาดท้ายๆอ่ะนะ ในการชิงแชมป์115 ปอนด์เมื่อ2 ปีที่แล้วนะ แม่ ทะเลเพชรสมจิตเป็นต่อเนี่ยผมออกรองเลยนะออกรองไปที่โชคพันล้านนะตามสคริปต์แรกเนี่ยออกรองไปเลยนะครับ ส่วนเจ้า ไอ้ส่วนคู่เซเนี่ยเจ้าซุปเปอร์เล็กมันถอนออกไปนะครับก็หนุ่มสุรินทร์ชอเจตวีนามาแทนนะครับ คู่สี่นี่117นะ เพิ่มน้ำหนักอีกปอนด์หนึ่งเป็น117 ปอนด์นะครับ ฉลามขาวตอหมอสีนะครับนะ รุ่นน้องครับ18 ปีมวยขวานะขาดจุด4มาขาดด้วยวันนี้ เจ้าเพชรสมจิตก็ขาดนะขาดจุด2นะ เพชรสมจิตคู่เอกขาดจุด2นะครับเจ้าฉลามสาวนี่เจ้าฉลามขาวนี่ก็ขาดจุด4นะครับ ล่าสุดก็ไปชนะเจ้าทรงกฎน้อยสอเดชพันธ์นะครับ ส่วนเจ้าหนุ่มสุรินทร์ชอเจตวินาเนี่ยหรือว่าหนุ่มสุรินทร์เนี่ย คนชื่อหนุ่มสุรินทร์บ้านดันไปอยู่ศรีสะเกษนู่นนะไอเนี่ย20 ปีนะ ซ้อมอยู่เพชรปตอไม่ต้องห่วงนะประเภทแข็งแรงแข็งแข็งแรงนะครับ สไตล์บู๊นะครับ สไตล์เดียวกันแล้วกับพวก เพชรเมืองศรีเพชรเมืองศรีก็นู่นแหละอาทิตย์หน้า เพชรสไตล์แลมโบ้นะ อาทิตย์หน้าเพชรเมืองศรีมาแล้วของดี แม่มวยคู่นี้นะครับผมเอาตัวยืนดีกว่านะผมชอบตัวยืนครับ ฉลามขาวได้ลอยกว่าเยอะเลยนะครับ ชอบฉลามขาวนะครับชอบฉลามขาวมากเลยวันนี้นะ ชอบมากๆนะครับ จัดไปที่ฉลามขาวนะครับ ก่อนจะไปถึงมวยเด็ดเอสอโคเด็ดนะครับรวมไปถึง มวยเด็ดเจ็ดยันน้ำก็ฝากถึงเหมือนเดิมเลยครับนะหน้าจอดูเอาเองนะครับสโบเบ็ด359ครับ เว็บที่มาตรฐานนะครับ เว็บมาตรฐาน ต้นๆเลยนะครับของเมืองไทยนะครับมวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะครับออกตัวได้ทุกยกนะครับ ออกตัวบังทุนได้ตลอดนะครับ การเงินมั่นคงแน่นอนครับ add เข้าไปก่อนนะมี at นำหน้า @359 SDOBT ครับอ่ะ add เข้าไปก่อนผมจะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์เลยแหละตรงที่แสดงความคิดเห็นนะ สนใจก็เลื่อนขึ้นไปดูนะครับอยากจะจิ้มอยากจะแทงครับ ราชดำเนินครับช่วงนี้จิ้มแทงได้ทุกวันนะครับทุกศึกทุกสายเลยนะครับจิ้มได้ทุกศึกนะครับ อ่ะมาถึงมวย This is อโคเด็ดครับวันนี้ This is อโคเด็ดของเราวันนี้จัดไปที่ฉลามขาวครับ ฉลามขาวตอหมอสีครับ เป็น This is อโคเด็ดครับ ของดีในซอยตอหมอสีครับ ฉลามขาวตอหมอสีครับเป็น This is อโคเด็ดนะครับ ส่วนมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำของเราวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ จัดไปที่ โชคพันล้านพอหลักบุญครับ โชคพันล้านพอหลักบุญครับวัวเคยขามาเคยฉี่นะครับ จัดไปเป็น มวยอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำครับโชคพันล้านหรือว่าเจ้าปังตอพอหลักบุญครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ กินช้อนกลางล้างมือนะครับเข้าไปข้างในเขาให้โอกาสแล้วก็อย่าลืมแมสนะครับนะอย่าลืมแมสนะ อย่าลืมแมสนะครับปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดนะครับนะเพื่อความ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เพื่อให้เขาได้เห็นว่าเราจะได้เข้าไปแบบ ไปชมกันคักๆเต็มจอเต็มตู้เลยนะครับนะ ต้องปฏิบัติกันให้มันผู้อยู่ด้านหน้าผู้อยู่ไอ้ข้างในน่ะต้องปฏิบัติให้มันดีอย่าพยายามโยกหากันมากนะครับตะโกนเอาครับใช้วิธีการตะโกนเอานะครับ นะตะโกนเอาใส่กันเอานะครับ อย่าโดดออกจากจุดที่เขามาร์กไว้ให้นะครับ ผมกลัวเขามีคนไปไอ้แมวมองไปจ้องอยู่นะครับนะกลัวแผลนี้นะครับนะ เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนพวกเราจะเดือดร้อนกันนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ขอทุกท่านจงโชคดีแล้วกัน กับศึกจ้าวมวยไทยสวัสดีครับ